คุณคะช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะ เราหลายๆคนมีโอกาสได้ ออกไปพบปะผู้คนมีงานเลี้ยงต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เสื้อที่จะเอามานำเสนอวันนี้ ก็ต้องเป็นเสื้อที่ใส่แล้วออกมาดูดีนะคะ เวลาที่จะไปเจอผู้คน แต่เสื้อรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่เป็นทางการจนเกินไป แต่ว่าใส่ออกมาแล้วดูหรูดูแพงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เสื้อรุ่นนี้คือเสื้อรุ่นไหนยังไงนะคะ เสื้อรุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อลินิน ยี่ห้ออินกะออยค่ะ ชุดอย29 เป็นชุดใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ สวยงามมากการออกแบบตัดเย็บคือ number one สวยนะคะ แล้วเนื้อผ้าต้องบอกว่าเนื้อผ้าเขาดีมากๆเลยเป็นผ้าลินิน ก่อนที่จะไปพูดเรื่องเนื้อผ้าเอามาดูเรื่องทรงก่อน ทรงนะคะ เป็นทรงคอกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีผ่าตรงกลางแบบนี้นะคะทำให้รู้สึกไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะ สวยงามเลยทรงนี้มันจะดูแบบเป็นดูเป็นธรรมดาธรรมดาแต่ว่าดูดีนะคะ แล้วเขาแต่งด้วยลูกไม้ค่ะคุณ ลูกไม้นี่นะคะ จะแต่งบริเวณชายเสื้อแบบนี้แล้วก็ตรงแขนด้วยนะคะ แขนนี่จะเป็นแขนตรง3ส่วนนะคะ ใส่สบายๆเลย ซิปจะมีซิปด้านข้างแล้วก็ผ่าด้านข้างให้คุณไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีซับในนะคะ เนื่องจากว่า ผ้าอย่างที่บอกว่าเป็นผ้าลินินที่เนื้อดีมาก ผ้าไม่บางนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าใส่แล้วจะเห็นเสื้อในไหมนะคะ ไม่เห็นอันนี้คือผ้าเนื้อดีจริงๆ ลายที่เราเอามาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายตารางลายกราฟิกแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตารางเล็กตารางใหญ่หรือว่าลายทาง สวยทุกลายเลยค่ะ เรามาดูลายกันดีกว่านะคะ ว่ามันมีลายอะไรบ้างนะคะ สีที่เอามาส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะนะคะ เอาเริ่มแรกเอาตัวนี้ดีกว่านะคะ คุณ เริ่มแรกนะคะ เอาตัวนี้เลยตัวที่ถือในมือก็คือลายตาราง ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ ตารางใหญ่นิดนึง เป็นตารางใหญ่แต่เวลาใส่แล้วมันไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นตารางที่มันชัดเจนนะคะ เพราะว่าสีครีมตัดกับลายตารางสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยเข้ากันลงตัวนะคะ ไม่ได้ตัดกันแบบว่าจนแบบเป็นสีคนละสีเลย ตัวนี้สวยงามมากสีครีมอ่อนๆใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะนะคะ ตัวนี้ลูกไม้ข้างล่างเขาก็สวยน่ารักดูคุณดูสวยมากเลยเนาะ อ่ะต่อมานะคะ สีเอาเป็นสีที่แม่ค้าใส่แล้วกันเนาะสีนี้ลายทางค่ะ ใครที่อยากจะได้เสื้อลายทางแบบดูเท่ๆรุ่นนี้เลยนะคะ ใส่แล้วก็อาจจะทำให้ดูผอมเพรียวลงมานิดนึงได้นะคะ แล้วก็ตัดกับลูกไม้ทำให้ดูอ่อนหวานขึ้นนะคะ ตัวนี้ตัวที่2นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายแบบในหุ่นค่ะคุณตัวนี้จะเป็นลายตารางเล็กนะคะ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ สีก็เป็นสีพื้นๆก็คือคล้ายๆสีครีมตัดกับสีเทานะคะ ออกมาก็จะสวยดูดีแบบนี้ แล้วก็มีลูกไม้ข้างล่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะเรามีให้คุณอยู่3สี3ลายนะคะ3แบบ ไซส์เราก็จะมีไซส์ตั้งแต่40 42 44 46 ตัวนี้นะคะใครที่ใส่38เนี่ยสามารถเอา40ไปใส่ได้เพราะว่ามันเป็นทรงที่เข้ารูปไม่เยอะนะคะเข้ารูปนิดหน่อยใส่สบายๆได้นะคะหรือว่า ใครที่ใส่40อยากจะใส่40เท่าเดิมก็ได้หรือใส่42ขยับไปนิดนึงก็ได้นะคะอันนี้ไหมคะบอกเลยว่าเราใส่กับกางเกงคือน่ารักนะคะอาจจะไม่ยาวมากแต่ว่าก็เป็นทรงที่น่ารักน่ารักใส่กับกางเกงก็เหมาะใส่กับผ้าถุงก็สวย ราคารุ่นนี้ค่ะคุณราคาอยู่ที่840ถ้าเก็บปลายทาง890ส่งให้ฟรีแบบด่วนด่วน1วัน2วันถึงเหมือนเคยนะคะถ้าชอบก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะวันนี้ไหมคะไปแล้วค่ะเดี๋ยว สวยทุกสีอะค่ะเดี๋ยวจะเก็บเธอไว้ทั้ง3ตัวนะคะโอเคไปแล้วค่ะ